สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไป สู่เรื่องราวในราชสำนักไทย ที่ว่ากันว่าเป็น โศกนาฏกรรมรักที่โดดเดี่ยว และเป็นคดีฆาตกรรมที่สะเทือนขวัญที่สุด ในหน้าประวัติศาสตร์ราชวงศ์จักรี เรื่องราวของพระนางเธอ ลักษมีลาวัณ พระมเหสีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 6 พระองค์ทรงเป็นสตรีผู้สูงศักดิ์ เปี่ยมด้วยพระสิริโฉม และพระอัจฉริยภาพ แต่ชีวิตกลับผกผันจากจุดสูงสุด สู่การใช้ชีวิตอย่างสันโดษเพียงลำพัง และสุดท้าย ทรงถูกคนใกล้ชิดที่สุด ลงมือปลงพระชนม์อย่างโหดเหี้ยม ด้วยเหตุผลอันน่าอนาถคือการชิงทรัพย์ เราจะเจาะลึกตั้งแต่ประวัติความเป็นมา ความรักที่ไม่อาจสมหวังอย่างเต็มที่ และรายละเอียดของเหตุการณ์ฆาตกรรม ที่ทำให้คนทั้งแผ่นดินต้องตกตะลึง เตรียมตัวรับฟังเรื่องราวของพระนางเธอลักษมีลาวัณได้เลยครับ พระนางเธอลักษมีลาวัณมีพระนามเดิมว่า หม่อมเจ้าวรรณพิมลวรวรรณหรือที่บรรดาพระญาติเรียกกันอย่างคุ้นเคยว่า ท่านหญิงติ๋ว ทรงประสูติเมื่อปีพ.ศ. 2442 ในราชสกุลที่เต็มไปด้วยศิลปะและวรรณกรรมที่รุ่งเรืองที่สุดของสยามยุคนั้น พระบิดาของพระองค์คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์นักประพันธ์ และผู้ก่อตั้งคณะละครปรีดาลัยที่โด่งดัง ท่านหญิงติ๋วในวัยเยาว์จึงได้รับการศึกษาที่ทันสมัย มีความสามารถในการประพันธ์โคลงกลอนและนวนิยายอย่างยอดเยี่ยม ทรงมีไหวพริบและเป็นที่รักใคร่ในสังคมชั้นสูง มีนามปากกาว่า ปัทมะ และวรรณพิมล ซึ่งผลงานของพระองค์เป็นที่ชื่นชมในยุคสมัยนั้น การพบกันสำคัญที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของท่านหญิงติ๋วเกิดขึ้นเมื่อทรงมีพระชนมายุ 21 พรรษา ในงานประกวดภาพเขียนณโรงละครวังพญาไทซึ่งเป็นงานที่รัชกาลที่ 6 เสด็จมาทอดพระเนตรหาคู่ครอง ด้วยพระสิริโฉมและพระปัญญาที่โดดเด่นทำให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเพราะพระทัยในท่านหญิงติ๋วอย่างมาก และในเวลาต่อมาก็ทรงมีพระบรมราชโองการสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็น พระมเหสี
หลังจากที่พระนางเธอลักษมีลาวัณได้รับสถาปนาเป็นพระมเหสีแล้ว เพียงไม่นานก็ถูกพระราชสามีตัดสินพระราชหฤทัยแยกกันอยู่ ด้วยเหตุที่พระนางเธอลักษมีลาวัณมิได้ทรงพระครรภ์เพื่อให้กำเนิดรัชทายาทถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้สมดังพระราชประสงค์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงครองพระองค์เป็นโสดมานาน และทรงมีพระราชดำริที่จะอภิเษกสมรสเพื่อให้มีรัชทายาทสืบราชบัลลังก์โดยเร็ว เพื่อเป็นการปลอบพระทัยและดำรงไว้ซึ่งสัญญาที่จะทรงเลี้ยงให้เที่ยงตรง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานตำหนักเงินบำนาญเพื่อให้พระนางเธอดำรงพระชนมชีพอย่างสะดวกสบาย โดยมิต้องเดือดร้อน และทรงรับพระราชทานมรดกในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตามส่วนที่จับสลากได้ เป็นเครื่องเพชรมูลค่าหลายสิบล้านบาท พระนางเธอลักษมีลาวัณทรงใช้ชีวิตเพียงลำพังต่อมา โดยใช้เวลาว่างให้หมดไปกับการทรงพระอักษร และนิพนธ์นวนิยายไว้หลายเรื่อง โดยเฉพาะกิจการของคณะละครชื่อปรีดาลัย สืบสนองพระเจตนารมณ์ของพระบิดา ทรงปฏิวัติการแสดงละครสมัยนั้น ผู้แสดงเป็นชายจริงหญิงแท้ มีเพลงร้องประกอบทำนองไทยและสากล ใช้เครื่องดนตรีฝรั่ง จำนวนผู้แสดงมากถึง 40 คน เบิกโรงด้วยระบำฟากฟ้า ต่อด้วยเรื่องพระอาลิสนัม แสดงครั้งแรก ณ ศาลาเฉลิมกรุง และอีกหลายเรื่องในเวลาต่อมา
ในปีพ.ศ. 2486 ทรงจัดการแสดงละครร่วมกับบริษัทสหสินิมาจำกัด ครั้งสุดท้ายจัดแสดงณศาลาเฉลิมนคร จึงเป็นอันสิ้นสุดคณะละครปรีดาลัยแต่บัดนั้น เมื่อล่วงเข้าวัยชรา พระนางเธอลักษมีลาวัณทรงใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว อยู่ณตำหนักลักษมีวิลาสสี่แยกพญาไท โดยมีข้ารับใช้ผลัดเปลี่ยนมารับใช้อยู่บ่อย เนื่องจากพระนางเธอมักจะไม่ต้องพระทัยกับข้ารับใช้ ใครมาอยู่พักเดียว เมื่อทำไม่ดีก็ถูกพระนางไล่ออกไป เป็นเช่นนี้จะไม่มีใครกล้าเข้าหา พระนางเธอจึงเป็นเพียงเจ้านายสตรี ทั้งยังชราและอาศัยเพียงลำพังในพระตำหนัก แล้วเรื่องร้ายก็ได้เกิดขึ้น เมื่อนายวิรัตหรือเจริญกาญจนาภัย อดีตคนสวนผู้รู้ความเคลื่อนไหวอย่างดีในพระตำหนัก ที่ถูกไล่ออกไป วางแผนปรับมาลอบปลงพระชนและลักทรัพย์สิน เมื่อวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2504 เวลา 15:30 น.
พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวันไวยทยากร กรมหมื่นนาราธิปพงศ์ประพันธ์ พระเชษฐาต่างพระมารดา ได้รับโทรศัพท์จากนางสาวแน่งน้อยแย้มสิริ นิสิตมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ว่า ตนไปกดออดและโทรศัพท์เข้าไปยังตำหนักลักษมีวิลาสแต่ไม่มีใครตอบหรือรับสาย พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ เสด็จไปยังวังลักษมีวิลาสและทรงพบพระศพอยู่บริเวณข้างโรงรถ ซึ่งเวลาก็ล่วงเลยไปแล้วถึง3 วัน หลังจากสิ้นพระชนม์ พระศพของพระนางเธอลักษมีลาวัณถูกพบในสภาพที่น่าสลดใจอย่างยิ่ง ถูกรากไปซุกซ่อนอยู่ในโรงรถ ของวังแพทย์ชนสูตร ยืนยันว่าพระองค์สิ้นพระชนม์มาแล้วไม่ต่ำกว่า3 วัน ด้วยบาดแผลฉกรรจ์จากการถูกทุบตีอย่างโหดเหี้ยม ที่พระเศียรด้วยชะแลงหรือขวาน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเหี้ยมโหดของผู้ลงมือ
จากการสืบสวนอย่างเร่งด่วน ตำรวจก็สามารถติดตามจับกุมฆาตกรได้ในเวลาไม่นาน และผู้ต้องหาคือคนใกล้ชิดที่สุดของพระองค์ นั่นคือ นายวิรัตสูงเนิน อดีตคนสวนของวัง และผู้สมรู้ร่วมคิดนายแสง
แรงจูงใจของการฆาตกรรมอันอุกอาจนี้ไม่ได้ซับซ้อน แต่เต็มไปด้วยความโลภอย่างน่ารังเกียจ นั่นคือการปล้นทรัพย์สิน โดยเฉพาะเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเครื่องเพชรที่ทรงสะสมไว้ นายวิรัตสารภาพว่าตนและพวกได้วางแผนลงมือเพื่อชิงทรัพย์สินมีค่าไป คดีนี้กลายเป็นข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับในวันรุ่งขึ้น สร้างความสลดใจและสะเทือนขวัญให้กับคนในยุคนั้นเป็นอย่างมาก เพราะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ราชวงศ์จักรี ที่เจ้านายชั้นสูงต้องสิ้นพระชนม์ด้วยเหตุฆาตกรรมชิงทรัพย์เช่นนี้ เมื่อนายวิรัตนำเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไปจำนำกับโรงรับจำนำแห่งหนึ่ง เจ้าของเห็นผิดสังเกต จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเขาก็รับสารภาพถึงการฆาตกรรม ซึ่งให้การว่าตนทราบแต่เพียงว่า พระนางทรงเป็นเจ้านาย ไม่คิดว่าจะทรงเป็นเจ้านายใหญ่ถึงเพียงนั้น
ผู้ต้องหาทั้งสองถูกจับได้และถูกพิพากษาให้ประหารชีวิต แต่ทั้งสองได้รับสารภาพจึงได้รับการหย่อนโทษ1 ใน 3 คือให้จำคุกตลอดชีวิต ต่อมาในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ไว้ทุกข์ในพระราชสำนักมีกำหนด 15 วัน และประดิษฐานพระศพ ณ ศาลามุรุพงศ์ในวัดมกุฏกษัตริยาราม พระศพพระนางเธอลักษมีลาวัณประดิษฐานในพระโกศกุดั่นน้อย ประดิษฐานที่ศาลามรุพงศ์ภายใต้ฉัตรโวททอง5 ชั้น รายล้อมด้วยอภิรุม ชุมสาย ฉัตรบางแทรก บางศูนย์ พัดโวก โดยมีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวรรณไวทยากร กรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ เป็นองค์ประธานในการพระราชทานน้ำสรงพระศพ นับเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจคนทั้งประเทศในครั้งนั้นมาก ชีวิตของพระนางเธอ ลักษมีลาวัณจึงเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งและน่าสลดเจยไปพร้อมกัน ทรงเริ่มต้นด้วยเกียรติยศสูงสุดในฐานะพระมเหสีในรัชกาลที่ 6 และทรงจบชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยวและอนาถด้วยน้ำมือของคนสวนที่อาศัยช่องโหว่ของความสันโดษของพระองค์ พระองค์ทรงจากไปด้วยพระชนมายุ 62 พรรษา ในปีพ.ศ. 2504 ทิ้งไว้เพียงวังที่เงียบเหงา และผลงานการประพันธ์อันทรงคุณค่ามากมาย เป็นมรดกที่บอกเล่าเรื่องราวความสามารถอันยิ่งใหญ่ และชะตาชีวิตที่ผกผันของสตรีผู้สูงศักดิ์พระองค์นี้ เรื่องราวของพระนางเธอ ลักษมีลาวัณจึงเป็นบทเรียนที่ย้ำเตือนให้เราเห็นว่า แม้แต่ชีวิตที่อยู่บนจุดสูงสุด ก็ไม่อาจหลีกหนีจากภัยร้าย และความไม่แน่นอนของโลกใบนี้ไปได้เลย เรื่องราวของพระนางเธอลักษมีลาวัณจึงเป็นบทเรียนที่ย้ำเตือนให้เราเห็นว่า แม้แต่ชีวิตที่อยู่บนจุดสูงสุด ก็ไม่อาจหลีกหนีจากภัยร้าย และความไม่แน่นอนของโลกใบนี้ไปได้เลย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังในวันนี้ครับ หากคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆจากช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ